คุณชูแบบครับมีอะไรฮะเรื่องจริงไหมฮะที่คุณเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของของเถื่อนนะครับเรื่องจริงฮะของเถื่อนอะไรผมไม่รู้เลยพูดความจริงได้ค่ะผมพูดความจริงอยู่แล้วผมไปที่ไหนผมก็พูดความจริงหมดแต่ทุกคนนะเขากลัวผมเองเขากล้าพูดความจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอ้โหผมอายุหกสิบห้าแล้วผมไม่มีเวลา,ามากโกหกหรอกเดี๋ยวนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องไอ้สีเทาอะไรนี่คุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้างครับสีเทาใช่ผมเคยทำผมเคยขายปูนมันเป็นธุรกิจสีเทาเหมือนกันคุณเลยปูนขาผม่ดสร้าง มันไม่ใช่ครับแบบแบบคุณไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องเรื่องพวกสีหรือเปล่าธุรกิจนะครับอย่าเสพติดนะครับคุณไปถามคนอื่นดีกว่านะคุณไปถามคนอื่นดีกว่าอย่ามาถามอะไรผมผมมาวันนี้เพราะประเด็นนี้เขาจะกล้าพูดหรือเปล่าผมไม่รู้ผู้ชายพอผมอายุห5ผมอายุ65แล้ว65สิบ้าจะเหมือนคุณพูดอะไรคุณเหมือนจะปิดบังด้วยนะครับผมเคยปิดบังเหรอจำได้ไหมครั้งที่แล้วน่ะที่ผมเข้าไปทลายผมนั่งอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมเห็นไหมอะไรครับผมเอ้าสองกลัวไง ตอบเอาคานะรครับเนี่ยท่านเนี่ย